มาแล้ว skin ใหม่คุณแม่ลูเมีย โกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะว่า แจ้งเตือนรางวัลเลื่อนขั้น VIP ของจะเข้าไปอยู่ที่คลังของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการไปเปิดคลังเลยเนี่ยเมื่อเราเปิดคลังจากนั้นกดเนี่ยค่ะ ได้รับเมื่อเร็วๆนี้จะเห็นได้เลยว่า โอ้ my god ในที่สุดก็มาแล้วรางวัล VIP 1 VIP 2 VIP 3 VIP 4 VIP 5 VIP 6 และ VIP 7 แน่นอนค่ะว่าหญิงเติมเยอะมากนะคะ และสำหรับ e l u m i a หรือว่า Vera นะคะ อย่าลืมมาเปิดใช้งานตรงนี้เพื่อรับ skin ด้วยนะจ๊ะนี่เป็นไง ยินดีด้วยคุณได้รับ skin วีราโอ้โห สวยงามจัดๆ แล้วก็อีกหนึ่ง skin นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ คุณแม่ลูเมีย ซึ่งจะเป็น skin นี้เลยแต่หญิงขอไปอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ขอไปโหลดโมเดลก่อนจะได้สวยๆนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน มันต้องมากดโหลดโมเดลก่อนอะ เนี่ย เป็นไง จากนั้นนะคะเราก็ทำการไปเปิดแบบโมเดลมันจะได้ขยับไง ทุกคนคอยดูนะ ปึ้งมานี่เป็นไงยินดีด้วยคุณได้รับ skin ใหม่ คุณแม่ลูเมีย Oh my god Ocean นะคะOcean Heart เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยค่ะโอ้โหแกเอาดีๆ สวยนะนี่ได้กรอบโปรไฟล์มาด้วย ซึ่งก็จะเป็น skin ฟรีนะคะสำหรับคนที่เติม Battle Pass ถึงก็จะประมาณนี้เลย และเรานะคะก็จะไปดูกัน ว่า ระบบเครื่องรางนี้แก VIP 7เก๋ไก่มากกดใช้งานไปเลยสิคะ ให้เขารู้ว่าเราน่ะมัน VIP ทุกคน โอ้ my god เนี่ยเห็นปะ และจากนั้นทุกคนอย่าลืมนะคะ มากดรับไอ้นี่ด้วย ฮีโร่ใหม่นะคะ ดอเลีย ซึ่งตอนนี้สามารถรับได้แล้วแต่อย่างอื่นเลยอย่าลืมเนี่ย รับของรางวัลในบทอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ทั่วไปลูกแก้วนะคะ กุหลาบเสน่ห์หงเสน่หา แล้วก็ โทรโขงนะคะ ก็จะประมาณนี้จากนั้นกดรับดอเลียได้เลยจ้าเอาดอเลียสิคะหนู นี่เป็นไง ยินดีด้วยคุณได้รับฮีโร่ใหม่ดอเลียตืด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 โอ้ my god ตื่นเต้นมากนะคะ ซึ่งหญิงก็ไม่ตื่นเต้นหรอกหญิงรีวิวจนเบื่อละ <laughs> ก็จะประมาณนี้ในเราไปดูฮีโร่ใหม่นะคะ อยู่ในโหมด support นี่ไงน้องดอเรียนะคะแป๊บหนึ่ง โอเคมายัง อ่ะ ขอดูตอนเปิดตัวหน่อย อู้หูแก สวยงามมากๆเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ my god ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปรับของรางวัลแวเลอร์พาร์ทนะคะ ซึ่งรับฟรีนะถ้าเติมถึง แล้วก็ฮีโร่ใหม่ดอเลียนะคะ จังหวัดนี้หญิงก็ ไปละบ๊ายบาย